สูบ คลองดำเนิน กัดแปลกๆนะครับไอ้คนนี้ อืมโดนผู้ชม สูบน้อย ยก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 โดน โดนโดนมันไม่ตัวเลย ร้อย โดน โดนยก
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตกกระสูบอีกแล้วนะตอนที่เรามาที่คลองดำเนินสะดวกนะครับ บ้านแพ้วบ้านแพ้วนะ มาตามล่ากระสูบบ้านแพ้วนะครับ มาหลายหนแล้วนะครับ กว่าจะเจอตัวนี้ได้ตัวยากมากเลยนะ กระสูบคลองดำเนินเนี่ยไม่เหมือนแถวบ้านเรานะ กินง่ายกว่านะครับ มาลุ้นกันนะว่าคลิปนี้จะมีตัวไหมหรือจะแห้วนะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะมีตัวนะ เพราะมันมีตัวไล่กัดอยู่แต่มัน กัดไม่ค่อยโดนนะ ก็มาลองมาตามตื้อกันนะเผื่อจะได้ตัวนะครับ ไป
โอ้โห แต่ชัดแต่ปลาท่านี้ฉลาดนะ จะว่าไป ไม่ค่อยได้มันไม่ได้โง่ปลาท่านี้ บางทีมันตามเหยื่อมามันก็ไม่กัด ว่าน้ำมันใส น้ำใสอะเนี่ยคือแบบมันใสจัดอะ คือใสมากอะ ใสจริง มันไม่เหมือนตัวเลยว่ะ โดน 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 มันไม่ตัวเลย โดน เอ้า หลุดเหรอวะ หลุดเหรอ หลุดไหมเอ้ย ไม่หลุด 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 โอ้โห หลุดไปแล้ว โอ้โห หลุด แม่ง เอ้ย อยู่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  เงียบ อึ๊บ เรียบร้อย กระสูบ คลองดำเนิน กัดแปลกๆนะครับ ไอ้พวกนี้ <laughs> เอาเรื่องนะ เก็บกระดี่นะครับ กระดี่เก็บหมดนะครับช่วงนี้ อ่ะ โอเคครับผม พอได้แต้ม พอได้แต้ม เออ ปลาคลองดำเนินนี่มันหายากหาเย็นจริงๆเนาะ นี่เลย ตรงนี้ก็เหลี่ยมดีตรงโค้งนั่นแหละ ปั๊บกัดเลย นั่นไง โอ้โห หลุด อื้อหือ ว่าแล้วต้องมีตัว โถ่เอ้ย โดนเบ็ดด้วยนะเมื่อกี้นะ โอ้ย อืมโดนผู้ชม อืม เอ้ยมันกัดเหยื่อแปลกๆเว้ยปลาแถวนี้ เรียบร้อย กับเหยื่อก็ดีนะครับ กัดแปลกๆนะปลาแถวนี้ อือฮึ เดี๋ยว เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับกระสูบคลองดำเนิน โอ้โหน้ำ หน้าหมีค่ะ อื้อหือไม่โดน อยู่ข้างล่าง โดน โดน ยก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 โดน ตัวเล็ก สูบน้อย ยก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 โดน เจิกไปเจิกมาโดนเลย นี่ อ่ากะกะดี สวยงาม แจ๋ว ปุ๊กกระชากไปเลย ไม่มี เดี๋ยวไม่มีปลาอยู่หน้าประตู ไม่น่าเชื่อเลย ติดอยู่หน้าประตูนี้ไม่เคยพลาด แต่ว่ายังว่านะ ไม่ใช่แต่บ้านเรา เป็นแต่บ้านเราเราฟ้าไปแล้ว
อ่ะผู้ชมเราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็วันนี้ก็ได้ปลารวมสี่ตัวนะ อีกตัวหนึ่งได้มาแต่ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ก็ได้จากคลองดำเนินนั่นแหละครับ หายากมากเลยกว่าจะได้แต่ละตัว โอเคผมก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย